คำถามต่อไปนะครับเขาถามว่าจากคลิปหุ้นกู้คืออะไรนะ ถามว่าการที่บริษัทซื้อหุ้นคืนหมายความว่าอย่างไรและมีผลกระทบอย่างไรบ้าง
ครับ โอเค <coughs> คือการซื้อหุ้นคืนเนี่ยจะตรงข้ามกับการเพิ่มทุน ตรงข้ามกันนะ <coughs> คือการเพิ่มทุนเนี่ยปริมาณหุ้นจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะพอปริมาณหุ้นเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยโตหารก็เพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ย ถ้าบริษัทเพิ่มทุนแล้วเนี่ยไม่สามารถสร้างกำไรให้มันชดเชย dilution effect ได้เนี่ยก็มักจะส่งผลเสียต่อผู้ถือหุ้นเดิม นะนี่คือการเพิ่มทุน แน่นอนว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็เป็นทางตรงกันข้ามกันคือเขาเนี่ยไปซื้อหุ้นตัวเองอ่ะบริษัทตัวเองอ่ะในตลาด ซื้อหุ้นคืนในตลาดเลยซื้อหุ้นมาปุ๊บ
อืม
<coughs> พอซื้อปุ๊บเนี่ยตัวเองเป็นเจ้าของหุ้นตัวเองนะครับแล้วถ้าเขามีนโยบายในการที่จะ เขาเรียกว่า ลดทุนด้วยนะก็คือหุ้นที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาสามารถลดทุนได้เลย ดังนั้นพอลดทุนปุ๊บนะครับพอลดทุนปุ๊บเนี่ยโตหารก็จะลดลง ใช่ไหม โตหารก็จะลดลงเพราะจำนวนหุ้นมันลดลงไงนั้นก็เป็นผลดีกับผู้ถือหุ้นเดิมแน่นอนครับ
อืม
เขาเรียกว่ามันเป็นการบริหารเงินครับ บางทีบริษัทรู้สึกว่า บริษัทมีเงินเหลือนึกออกไหมมีเงินส่วนเหลือแล้วก็แบบส่วนเกินอ่ะที่แบบว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรลงทุนก็ลงทุนเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการบริหารเขาเรียกว่า เงินทุนด้วยได้ด้วยนะครับซึ่งจริงแล้วค่อนข้างดีนะครับ ก็จะมีบางบริษัทนะในตลาดหุ้นนี่แหละนะครับที่มีการซื้อหุ้นคืนอยู่ตลอดเวลาเลยก็มีครับ
เดี๋ยวนะคือซื้อแล้ว
ลดทุนด้วย
หุ้นมันจะกลับไปที่ไหนนะ
คืออย่างนี้
กลับไปที่เจ้าของเนี่ยเหรอ
คือ ไม่ใช่ <coughs> คืออย่างนี้
กลับ
เอางี้ก่อนคือสมมุติก่อนงี้เบิร์ดว่าบริษัทเนี่ยสามารถซื้อหุ้นในตลาดหุ้นได้ใช่ไหมซื้อหุ้นใครก็ได้ใช่ไหม สมมุติบริษัท
อ่าใช่
A ไปซื้อหุ้น B เขาก็เป็นเจ้าของหุ้น B จริงไหม
ครับ
อันนี้คือเคสที่เขาเนี่ยไปซื้อบริษัทอื่นโอเคนะ
ครับ
นี่ในทางกลับกันเนี่ยเขาซื้อหุ้นตัวเองก็ได้ไงก็ได้เหมือนกันเขาแค่เป็นเจ้าของหุ้นตัวเองก็แค่นั้นเอง key เป็นแค่นั้นเอา key แค่นี้ก่อน key แรกก่อน
อืม
มันมี2ประเด็น ประเด็นแรกคือเขาจะซื้อหุ้นซื้อหุ้นไหนก็ได้ซื้อได้เหมือนกันหมดแหละซื้อหุ้นตัวเองก็ได้ซื้อหุ้นคนอื่นก็ได้เขาก็เป็นเจ้าของสินทรัพย์ตัวนั้นแค่นั้นเองจบง่ายๆนะครับนี่คือ
ครับ
step แรก แต่ step ที่2เนี่ยเขามีทางเลือก ว่า1ไอ้หุ้นที่เขาซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขายต่อ ก็ขายได้
อืม
เขาก็เหมือนผู้ถือหุ้นคนนึงอ่ะ
ครับ
ซื้อหุ้นตัวเองก็แค่เป็นบริษัทเท่านั้นเองซื้อหุ้นตัวเองขายหุ้นตัวเองก็ได้นะซึ่งมันอาจจะเป็นการพูดตรงๆนะว่ามันเป็นช่องทางของการ
อืม
ดูแล อะไรวะดูแลราคาหุ้นพูดตรงๆนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่กลต.เขาเปิดช่องเอาไว้ให้ที่บริษัทเนี่ยสามารถแบบ ดูแลบริหารราคาหุ้นไม่ให้มันแบบตกต่ำมากบางทีบริษัทก็เข้าไปซื้อหุ้นตัวเองก็ได้เพื่อพยุงราคานึกออกไหมเป็นไปได้นะครับ ก็ดังนั้นพอซื้อปุ๊บเนี่ยขายได้
อืม
พอซื้อปุ๊บขายได้ด้วยนั่นคือ way แรก way ที่2ถ้าไม่ขายก็คือลดทุนเลย ลดทุนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของไอ้หุ้นจำนวนนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทเนี่ยจะลดทุนเขาไม่ต้องไปขอผู้ ไม่ต้องขออะไรวะ ไม่ต้องขอความเห็นของผู้ถือหุ้นโดยส่วนใหญ่ไงมันต้องยินยอมหรือเปล่านึกออกไหมเขาสามารถลดทุนก้อนนั้นได้
อืม
นะแต่จริงๆต้องมีการขอนะจริงๆต้องมีการขอ แต่มันเป็นเหตุผลที่ดีกับผู้ถือหุ้นอยู่แล้วไงนะไม่มีผู้ถือหุ้นคนไหนไม่ยอมหรอกนึกออกไหมก็สามารถลดทุนก้อนนั้นได้เช่นอย่างนี้สมมติว่าบริษัท A นะครับมีทุนจดทะเบียน 1,000 ล้านสมมุตินะครับมีทุนจดทะเบียน 1,000 ล้าน แล้วก็มี 1,000 ล้านหุ้น มี 1,000 ล้านหุ้นแล้วบริษัทเนี่ยซื้อหุ้นตัวเองมา100
ครับ
ล้านหุ้น ซื้อหุ้นตัวเองมา100 ล้านหุ้นนะครับสัดส่วนคือ
อืม
10% ใช่ไหมครับถ้าเขาซื้อมาเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเขาจะขายต่อก็ขายได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาไม่ขายต่อเนี่ยเขาสามารถลดทุนได้ 10% ก็ทุนจดทะเบียนจะลดลงจาก 1,000 ล้านเหลือ900 ล้าน จำนวนหุ้นก็จะเหลือลดลงนึกออกไหมจาก
อืม
1,000 ล้านหุ้นเหลือ900 ล้านหุ้นก็ลดลงไป 10% ไอ้คนถือหุ้นอยู่แล้วเนี่ยจู่ๆเนี่ยก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นโดยที่ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ดีไง ใช่ไหม
แล้วไอ้ที่มันลดทุนเนี่ย อ่ะอันนี้ผมเข้าใจผลลัพธ์ละแต่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าแล้วไอ้ที่ซื้อไปล่ะมันไปอยู่ที่ไหนอะ
ฮะ
มันต้องถามว่ามันอยู่ที่ไหนในงบการเงินใช่ไหม
ถ้าตอนซื้อตอนแรกเนี่ยอันนี้คือ step แรก ก็เหมือนเวลาซื้อหุ้นทั่วไปอ่ะก็อยู่ในงบดุลอย่างเงี้ยครับ
ครับ
งบดุลก็เป็นทรัพย์สินไง
อ๋อ
ครับ ในส่วนของเงินลงทุนชั่วคราวอะไรเงี้ยครับเบิร์ต อยู่ในงบดุลเลยครับ มันมี
อ่า
บรรทัดที่เขียนว่าเงินลงทุนอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อยู่เท่านั้นเลยใช่
อ่าก็คือสรุปว่า
แต่พอลดทุนแล้วก็กลับสองฝั่งเจ้ากัน
อะไรนะครับขออีกที
พออย่างที่บอกว่าต้องแบ่งเป็น2 step อย่าเอา2 step มารวมกันจะงงนะฮะ
อืม
step แรกเนี่ยคือเขาซื้อมาตามปกติพอซื้อปุ๊บก็เป็นทรัพย์สินใช่ไหมอะไรหายไปเงินสดหายใช่ไหมเงินสดลดไป100
อืม
ล้านสมมติก็ได้ทรัพย์สินก็คือตัวหุ้นเพิ่มมาเป็น100 ล้านแทนใช่ไหม
อ่า
นะก็คือเปลี่ยนเป็นนี่คือ step แรกนะครับ ก็คือเงิน
ครับ
งบดุลเพิ่มงบดุลเพิ่มนะครับ ข้อ2คือลดทุนทำไงเวลาลด เขาเรียกลดทุนเนี่ยนะครับสิ่งที่หายไปอ่ะต้อง2ฝั่งต้องลดไปต้องหายไปเท่ากันเพราะมันเป็นงบดุลไงฝั่งซ้ายคือทรัพย์สินฝั่งขวาคือหนี้สินและทุนนะเวลาลดก็ต้องลดสองฝั่งเท่าๆกันก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยมีตัวหุ้นอยู่100 ล้านนะฝั่งขวาเนี่ยมีส่วนทุนเนี่ยอยู่100
อืม
ล้านที่ต้องหายไปด้วยกันจับคู่หายโป้งไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เป็นการลดทุนครับ
อ่ะ โอเคก็คือสรุป ถ้าเห็นว่าบริษัทซื้อหุ้นคืนเนี่ย ส่วนใหญ่เลยได้ผลประโยชน์
ดี
หรือว่าใช้คำว่าทุกครั้งได้เลย
ทุกครั้งได้เลย
ทุกครั้งได้ผลประโยชน์ก็คือ ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง
ใช่
แล้วก็เป็นการช่วยพยุงราคาด้วย
ใช่ ใช่
อ่า โอเค